วันนี้ก็จะมาเล่า ประสบการณ์ตอนที่ปฏิบัติธรรมใหม่ๆแล้วมีอุปสรรคอย่างไรบ้างนะคะ ปฏิบัติธรรมใหม่ๆก็คงจะหมายถึงดวงตาที่สามที่ เริ่มเห็นธรรม เริ่มเห็นความผิดปกติของชีวิตที่เรามีทุกข์กับมัน ตอนแรกที่คิดว่าสุข ดวงตาที่สามที่เห็น ตาที่สามที่เห็นความหมายก็คือเห็นจากความรู้สึกข้างในของเรานะคะ ว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะมัน มันถูกต้องไหม แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ถูก ในความรู้สึกตอนนั้นที่รู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ก็คือ ตัวเองก็เริ่มผันตัวมา สวดมนต์ น้องชายบวชอยู่พรรษาที่สิบที่สิบเอ็ดก็เริ่มมาสวดมนต์ก็ ก็เห็นความถูกขัดขวางอะค่ะ จากการสวดมนต์ สวดมนต์ ขั้นต้นน่ะ ตัวเองไม่เคยสวดใช่ไหมคะ แล้วก็ เป็นคนไม่ชอบสวดมนต์น่ะ แล้ว เหมือนกับเป็นคนแบบ โลกโลกจ๋ามากๆค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่าตัวเองเป็นคน ไม่ชอบสวดมนต์ แต่ว่า ถาม ถามน้องบอกว่า ตอนนั้นเรียกเขาว่าหลวงนะ หลวงนะจะให้สวด หมดนี่เลยเหรอคะ ก็คือเล่มนั้นเป็นการพระไตรปิฎกอะค่ะ บอกสวดไม่เป็น ไม่รู้ทำนองด้วย เขาก็ยิ้มแล้วเขาก็บอกว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องสวดเป็นภาษาก็ได้เขาว่าอย่างเงี้ย ก็สวดเป็น คำอ่าน เราก็ อ่านไปเลย อ่านให้ อ่านให้ตรงนะ นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น มี มีการพระไตรปิฎก ถ้าใครรู้ว่าการพระไตรปิฎกมีบทอะไรบ้างก็คงจะพอทราบ ก็จะมีตั้งแต่นะโมไปจนถึงกัน เอ่อ เขาเรียกอะไรน่ะ ชินบัญชรนะคะ เราก็ท่องตาม ตามคำ คำใน คำใน หนังสือก็ท่องไปเรื่อยๆ พอเริ่มต้นสวด ครั้งแรกอะ ใช้เวลาเป็นเกือบชั่วโมงอะ กว่าจะจบเล่ม สวดไปสวดมา สองสาม เดือน สี่เดือน ห้าเดือนเข้าไปก็ กลายจากชั่วโมงอะ ก็จะย่นเวลามาประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาที คือสวดทุกวันมันก็จะคล่องใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นอ่านนะ ไม่ใช่ทำนอง แต่มีอุปสรรคก็คือ ตอนนั้นบ้านเราอยู่ในเมือง ก็จะเกิดอุปสรรคก็คือ พอเราเริ่มต้นสวดปุ๊บ อันดับแรกที่จำได้ก็คือ จะมีเสียงของ คาราโอเกะอะค่ะ ที่อยู่ข้างๆ เขาจะมารบกวน เราจะสวดมนต์ประมาณช่วงประมาณสักสองทุ่มหรือไม่ก็ทุ่มหนึ่ง ก่อน ก่อนจะนอน พอเริ่มต้นสวดปุ๊บ เอาละ เสียงเปิดเพลงอย่างดังเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะลองเครื่องเสียงเขาคาราโอเกะเขาจะปิดนั่นแหละตีสามตีสี่ พอทุ่มสองทุ่มมันเกิดอะไรขึ้นต้องมาลองเสียงตอนที่เรากำลังสวด ทีนี้เราก็ต้องดึงจิตเข้ามา อันนั้นคือมีอุปสรรคแทบจะทุกครั้งเลย ถ้าไม่ใช่เสียงจากคาราโอเกะข้างๆ ข้างๆบ้าน ก็จะเป็นการรบกวนจากคนข้างเคียงอะค่ะ คนข้างเคียงเขาก็จะเหมือนตอนนั้นเราไม่ได้ละทางโลก อยากให้เรารีบไปนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะส่งซิกมาเรารู้นี่เรามีคู่ ตัวนี้แหละสำคัญมากเลยทีนี้ก็เลยทำให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่นานมากค่ะ สวดมนต์อยู่ปี ปีหนึ่งถึงเริ่มคล่อง อุปสรรคเริ่มไม่ค่อยมาแล้ว ปีที่สองก็ ก็จะรู้สึกสว่างมากขึ้น สุขภาพก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ปี ปีที่สาม สวดมนต์ปีที่สาม ถึงได้มาฟังศาสตราจารย์หมอเขียว อันนั้นคือเป็นการเริ่มต้นนะคะ แล้วทีนี้ใน ในช่วงสวดมนต์น่ะ เราก็ยังไปหาหมออยู่นะคะ เพราะว่ายัง ยังไม่ได้เรียนรู้การกินที่ถูกหลักจากอาจารย์หมอเขียว คือไม่ค่อยได้ศึกษาเกี่ยวกับการกินเท่าไหร่ เราก็กินตามโลกๆ เรานึกว่ากินเนื้อกินอะไรตาม ตามที่สังคมเขาพากินน่ะ แล้วมันจะดี แต่พอสุขภาพย่ำแย่แล้วก็เลยมาฟังอาจารย์หมอเขียว ก็เลยรู้ค่ะ อย่างคลิปก่อนๆที่บอกว่าได้สุขภาพดี เพราะว่าพ่ออาจารย์หมอเขียวก็คือ กินอาหารตามลำดับแล้วทุกอย่างมันกลับหัวหมดเลย เราต้องกินผักกินผลไม้ก่อนที่จะกินข้าวลงไป จึงทำให้รู้ว่า ทุกอย่างที่เรารู้มามัน มัน มันผิด แล้วการฟังธรรมะก็จะทำให้เรารู้ว่า การกินเนื้อสัตว์มันเป็นบาป มันก็ไม่เชิงว่าบาปมากอะค่ะ แต่ว่า ท่าน ท่านไม่บอกว่าบาปนะคะ แต่ท่านบอกว่ามันมีพลัง พลังมืด พลังลบที่จะทำ ที่จะดึงให้เราอะ เอ่อ มีความทุกข์ใจอะ เพราะว่าพลังงานของ พลังงานต่ำของสัตว์ที่เรากินน่ะ ทุกอย่างมันเป็นพลังงาน เขาก็จะดึง ดึงให้เราไม่สบายใจ มีเดือดร้อนใจ ก็เลย ยิ่งมารู้ว่ากินผัก กินผลไม้ กินผักสด กินน้ำพริกอะ มันเบาตัวแล้วลำไส้ก็ดี ก็ยิ่งทำให้เราไม่อยากไปกินเนื้อ แต่อุปสรรคที่ ที่ ที่มีต่อมาจากการที่เราเริ่มไม่กินเนื้อและเริ่มรู้จัก รู้จักการกินที่ถูกต้อง จะเป็นคำ คำดูถูกก็ไม่เชิงดูถูก คำ คำพูดถึง คำพูดเจ็บเหน็บๆอะ ผอมจัง ดำจัง เดี๋ยวก็ตายหรอก อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่ทรมานมากจริงๆนะ ใน ใน ในการที่จะปฏิบัติธรรม แล้วตาที่สามเรายิ่งเปิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วศีลเราก็ต้องรักษา แล้วก็เราก็ต้องยิ่งมาทำใจกับคำพูดเจ็บๆของคนที่อยู่รอบข้างอีก จากที่เคยแต่งตัวสวยตามโลกโลก เราไม่เป็นเหมือนคนอื่น เขาก็ยิ่งมองมา เราต้องเข้มแข็งให้มากๆจริงๆนะคะ ในการ ในการที่จะเรียนรู้ที่ ที่จะแปลกแตกต่างจากคนอื่น และการที่เรา เรากินแตกต่างจากคนอื่นน่ะ จิตใจเราเปลี่ยน ร่างกายมันเปลี่ยนตาม ความแข็งแรงมันเริ่มขึ้น พร้อมกับศีลที่เราฟังมากขึ้น จะเห็นความแตกต่างของตัวเองตรงที่ร่างกายจะเริ่มแข็งแรงขึ้น พอเริ่มแข็งแรงขึ้น เหมือนกับตัวเองถูกอัปเกรดอะจากโทรศัพท์ที่เก่าๆ low class อะค่ะ เขาจะเปลี่ยน แต่นี่ตัวเรามันเป็นกายเนื้อไงคะ แล้วเราอัปเกรดตาม ตาม เอ่อ จิตใจที่เรารับความรู้ของธรรมะเข้ามา มันทำให้เห็นการเชื่อมต่อของจิตกับร่างอะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า มีความมหัศจรรย์มากๆในการ ในการเข้ามาเรียนรู้ธรรมะ แล้วเราก็เอาจริงกับมันในช่วงแรกๆอ่ะ อาจจะจริงจังมากไปจนมองกลับไปก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะ เฮ้ย ทำไปได้อะไรขนาดเนี้ย มองย้อนกลับไปณตอนนี้ที่คิดว่าตัวเองทำได้ ทำได้แล้วอ่ะ แล้วเหมือนกับหลุด หลุดจากการกินเนื้อ แล้วก็มาถึงวาระที่กินก็ได้ไม่กินก็ได้ ถ้า ถ้ามันลำบากในการที่จะ ที่จะไปสรรหามาในบางทีเราต้องมีความจำเป็นต้องไปในบางที่ที่มันหาผักหาอะไรกินยากๆ แล้วก็ต้องมาจำใจ หรือไม่ก็ต้องยอม หรือไม่ก็ขอ ขอจิตขอร่างกายเราอะ มันมีอัตตาอยู่ กินเนื้อหน่อยอะ เนื้อ เนื้อไม่เท่าไหร่อะ เนื้อไม่ค่อยอยากกิน จะมีปลาเนี่ยค่ะ ปลากับไข่ มีบ้าง กินก็ได้ ไม่กินก็ได้ อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ถ้าเลือกได้ก็คือ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่กินได้ก็คือ ไม่กินเนื้อ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กินเนื้อ ไม่กินไข่ แต่ถ้านานๆที มันเหมือนกับว่าเซลล์บางเซลล์ของเราอะค่ะ เขาต้องการ เราไม่รู้หรอกว่า ว่าเซลล์ตัวไหนต้องการนะ เพราะว่าใน ใน ในตัวเรามันมีความมหัศจรรย์อยู่ ก็เลยมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีความสนุก ถ้าเราไม่กลัวความแตกต่าง แล้วก็ไม่ไม่กลัวที่จะที่จะเจ็บปวดกับการหักกิเลสของตัวเองอ่ะ การฝึกการฝืนความรู้สึกของเราในการที่จะไม่กินเนื้อด้วย ฝึกการฝืนในการที่จะไม่โกรธ ฝึกที่จะเลิกเลิกเกลียดคนเนี้ย เลิกเกลียดเลิกโกรธอ่ะ เราต้องหาสาเหตุให้มันเจอว่าเราเกลียดเราโกรธเพราะอะไร ในการหาเหตุผลมันก็ พอเราทำได้แล้วมองกลับไป โอ้ ทำไมเราทำอะไรทุเรศอย่างเงี้ย พอพอมองไป เพราะว่าก่อนก่อนเราจะรู้ได้ว่า มันเป็นภาพลวงตาค่ะ มันเป็นสุดท้าย เดี๋ยวเราก็ตาย เดี๋ยวเขาก็ตาย เคยมีครั้งหนึ่งเคยบอกคนอื่นอ่ะ เวลาเขาบอกว่าเขาเกลียดคนนั้นคนนี้เขามาเล่าให้เราฟัง เกลียดคนเนี้ย เกลียดแบบมากจนเรามองว่า โอ๊ย คนเรามันเกลียดกันได้ขนาดนี้ เราก็ไปบอกเขาว่าเดี๋ยวไม่เราก็เขาอะตายก่อนจะเกลียดทำไมไม่ให้เกลียด แต่คนที่เข้ามาถามเราเขาก็ทำใจได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่เขาก็ไปอย่างสงบของเขา พอมาถึงที่ตัวเอง โหทำได้ยากมาก มันเป็นการทดสอบของจักรวาลด้วยค่ะ คุณอยากลดกิเลส คุณลดตัวนั้นได้แล้ว ตัวนี้เหลืออย่างเหลืออยู่ ลองดูไหม เขาก็จะใส่เลย คือฟังธรรมะของอาจารย์หมอเขียวกับของพ่อครูอะ คือซาบซึ้งมากเลย เข้ามาลองจริงๆนะ ถ้าถ้าเราหนีผัสสะเราจะไม่รู้เลยว่ากิเลสตัวไหนมันยังเหลืออยู่ แล้วถ้าเราไม่คิดว่าเขามาช่วยเราอะ ไอ้คนที่มันทำให้เราโกรธอะ ถึงถึงวาระที่ที่เราต้องต้องพัฒนา เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่เจอความเจ็บความโกรธความความขัดข้องหมองใจเราจะไม่พัฒนา แต่ผู้คนส่วนมาก เขาจะหนี จะหนีปัญหา ตัวเองก็เคยหนีปัญหามาแล้วค่ะ และอุปสรรคก็คือเราหนีผัสสะนี่แหละ แต่บางทีมันไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆสำหรับตัวเองก็ต้องหนี มันมันนึกไม่ มันนึกอะไรไม่ออกนะคะ เวลาเราเหมือนโดนทดสอบอะ บางทีเราก็ต้อง ต้องผ่านการทดสอบด้วยการหนีออกมา แต่บางทีต้องผ่านการทดสอบด้วยการอยู่กับมัน ความยากมัน มัน มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นอย่างเดียวนะคะ มันอยู่ที่เราด้วย เราจะอ่านว่า อ่านออกไหมอะว่าสิ่งที่เราทำอะ มันคืออัตตาหรือว่าเป็นตัวตนขั้นสูงของเรา ตัวตนขั้นสูงของเราก็คือ บางคนบางท่านก็จะเรียกเทวดา บางคนก็เรียก Higher Self ซึ่งประสบการณ์ที่มีอุปสรรคมากมายในการปฏิบัติธรรมในการ เข้าไป ฝึกกับอาจารย์ท่านที่เราศรัทธาเนี่ย จะบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ เจ็บปวดจริงๆ ก็บอกได้นะคะว่าว่าว่าเจ็บปวดเพราะว่า เราเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรกับใครง่ายๆแต่พอเราไปเชื่อไปศรัทธาเขาแล้วเราก็ รู้แหละว่าว่าใช่รู้เลยว่าใช่แล้วเรามาปฏิบัติตามแล้วเราพ้นทุกข์อ่ะ พอเราพ้นทุกข์ปุ๊บอ่ะ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆก็คือ คนเราทุกคนที่ที่เกิดมาแม้แต่ตัวคนพูดเองอ่ะ ก็จะกลัว กลัวความ เปลี่ยนแปลงกลัวความไม่มั่นคงอ่ะ แล้วสิ่งนั้นเขาจะมาเสียดทานเรา เขาจะมาบอกเราว่าทำไมไม่ทำไม่เหมือนคนอื่นทำไม ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมต้องไปอันนั้นอันนี้ กลัวคนจะนินทาอะไรอย่างนี้ อะไรประมาณนั้นแล้วเราก็ไป เราไปด้วย ด้วยเจตนาดีของเราแต่เขาก็จะมองว่า ประมาณนั้นนะคะ เราก็ต้องผ่านมันมาให้ได้ ชีวิตมันก็เลย กลายเป็นว่าอุปสรรค อุปสรรคจะทำยังไงให้มันเป็นของหวานสำหรับเราให้ได้การที่มีครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วได้คำแนะนำที่ดีก็ถือว่าเป็นเป็นบุญเป็นวาสนาแล้วถ้าวาระมันมาถึง ถ้าชีวิตมันมีอุปสรรคแสดงว่า กำลังจะเจอสวรรค์และมี ท่านสิกมาศเคยพูดเอาไว้ ก็เลย จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเวลาเราปฏิบัติธรรม ตาที่สามเปิดมันจะมีแต่ความเจ็บปวดนะ ในการ ในการเปลี่ยน เรามีความสุขของเราหึ่มๆอยู่ข้างใน สุขทำไมมันหึ่มๆเรามีความสุขของเราอะ แต่คนอื่นเขาก็จะมอง มองยังไงไม่รู้อะ แต่พอ พอเข้ามาหาเราอะ มันจะเป็นเหมือนอีกแบบนึงอะ ในในความรู้สึกเรานะคะ เราต้อง เราต้อง มี มีการฟังที่รอบรู้แล้วก็ฝึกฝึกไปว่าอาจารย์ท่านนี้พาอย่างนี้ ถ้าท่าน